แดชบอร์ด คือ การแสดงผลข้อมูลสำคัญ ใช้ติดตามสถานะการทำงาน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์หนึ่งข้อหรือมากกว่า โดยรวบรวมและจัดเรียงข้อมูลภาพในหน้าจอเดียว ทำให้ติดตามการทำงานได้ตลอดเวลา ดูแล้วเข้าใจได้ทันที ซึ่งอัปเดตโดยอัตโนมัติเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามา ซึ่งโปรแกรมบริหารตรอของเรา จัดทำหน้าแดชบอร์ด เพื่อให้แก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว ฉับไวและทันใจ ให้เราดูแลแดชบอร์ด องค์กรของท่าน เพื่อยกระดับ และปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงขององค์กรของคุณ การป้อนข้อมูลเพื่อออกใบเสร็จ เป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากต้องคำนวณภาษีรถรวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆ และใช้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ โปรแกรมจะมีการจัดเก็บข้อมูลโดยอัตโนมัติ ช่วยให้สามารถตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องของงานได้ในภายหลัง และข้อมูลยังนำไปใช้แสดงผลบนหน้าแดชบอร์ด ช่วยให้ติดตามการทำงานได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงานตามช่วงที่ต้องการทราบ สามารถใช้ส่งข้อความแจ้งเตือนลูกค้าเพื่อต่อภาษีรถ หรืออื่นๆ สำหรับการออกใบเสร็จหรือบิลเงินสด ถ้าเป็นลูกค้าเก่าไม่ต้องคีย์ข้อมูล ถ้าเป็นลูกค้าใหม่จะคีย์เฉพาะปีแรก ในปีถัดไปไม่ต้องคีย์ข้อมูลอีก ข้อมูลที่จำเป็นต้องคีย์ในส่วนแรกได้แก่ รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน หรือรถรอย1สิ่งที่จำเป็นต้องคีย์คือ CC น้ำหนักรถ ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ หรือรถรอย12จะต้องคีย์ CC แต่ถ้าเป็นรถกระบะบรรทุกส่วนบุคคล หรือรถรอย3หรือรถกลุ่มรถพรบขนส่งคู่มือเล่มสีแดง จะต้องคีย์น้ำหนักรถและน้ำหนักรวม ส่วนรถรอย1 EV รถรอย2รถรอย13คีย์เฉพาะน้ำหนักรถ ข้อมูลที่จำเป็นต้องคีย์ในส่วนที่ 2 ได้แก่ วันที่จดทะเบียน วันสิ้นภาษี โดยโปรแกรมจะใส่ค่าเริ่มต้นปีที่สิ้นเป็นปีปัจจุบัน ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนวันที่สิ้นภาษีได้ ถ้าเปลี่ยนวันที่หรือเดือน เลือกตรงเดือน แต่ถ้าเปลี่ยนปีเลือกตรงปีได้เลย ปีที่ต่อในเคสที่ต่อภาษีล่วงหน้า หรือเลือกต่อได้ ให้เลือกที่ ปีที่ต่อ แต่ถ้าเป็นเคสปกติ ต่อภาษี 1 ปีโปรแกรมจะระบุให้ ส่วนพรบผู้ใช้สามารถเลือกเต็มปี เลือกกำหนดเอง โดยเลือกตามวันที่คุ้มครอง หรือมีแล้ว ได้ การเตรียมเอกสารและค่าใช้จ่ายเพื่อไปต่อภาษีที่กรมขนส่ง อาจเป็นงานที่ต้องใช้ความเร่งรีบ แต่หากมีการบันทึกข้อมูลที่จำเป็นอย่างถูกต้องตอนออกใบเสร็จ จะช่วยให้ขั้นตอนการตรวจสอบง่ายขึ้นอย่างมาก เพราะข้อมูลนี้นำไปใช้ดูยอดเงินและการจัดเตรียมเอกสารได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เมื่อต้องไปต่อภาษีที่กรมขนส่ง โดยไม่ต้องคำนวณแต่ละรายการด้วยตนเอง ดังนั้นการใช้เมนูภาษีที่จ่ายกรมขนส่ง จึงมีความสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบความถูกต้องของใบเสร็จที่ออกให้กับลูกค้าได้ เพื่อให้แน่ใจว่าภาษีและเงินเพิ่มจะสอดคล้องกับสิ่งที่กรมขนส่งเรียกเก็บ หากพบความคลาดเคลื่อนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมจากลูกค้าหรือการคืนเงิน ข้อผิดพลาดนี้ อาจเนื่องจากการป้อนข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือเอกสารที่ลูกค้าให้มาเป็นเอกสารที่ไม่เป็นปัจจุบัน หรือไม่อัปเดต ขั้นตอนการเตรียมเอกสารค่าใช้จ่าย เพื่อไปต่อภาษีที่กรมขนส่ง เริ่มจากเลือกเมนูภาษีที่จ่ายกรมขนส่ง เลือกวันที่มา หลังจากนั้นให้เลือกช่วงวันที่ ที่มีงานค้างต่อ จากที่ลูกค้ามาใช้บริการ ถึงวันปัจจุบันหรือช่วงที่ต้องการ เลือกสถานะยังไม่ได้ต่อ โปรแกรมจะแสดงยอดเงินและข้อมูลของรถ ที่มีสถานะยังไม่ได้ต่อทั้งหมดขึ้นมาสำหรับคันที่จะไม่นำไปต่อ ให้กดตรงถังขยะเพื่อนำออก ให้คงเหลือเฉพาะคันที่จะนำไปต่อ เมื่อตรวจสอบข้อมูลในระบบตรงกับเอกสารที่เตรียมไว้ ก็ให้กดพิมพ์ นับจำนวนเงินเพื่อเตรียมไปต่อ โดยดูจากยอดรวมที่พิมพ์ออกมา หรือจากหน้าจอได้ หลังจากกลับจากต่อภาษี ให้กดเลือกเมนูภาษีที่จ่ายกรมขนส่ง เลือกวันที่มา เลือกช่วงวันที่เดียวกับก่อนไปต่อภาษี เลือกสถานะยังไม่ได้ต่อ หรือเลือกสถานะยังไม่ได้ต่อที่เลือกไว้ หากมีการกำหนดไว้ก่อนไปต่อภาษี ตรงปุ่มคำสั่งลัด จากนั้นใส่ทะเบียนตัวเลข 4 หลัก ตรงช่องค้นหาจากเลขทะเบียน ด้านบนปุ่มพิมพ์ข้อมูล โปรแกรมจะแสดงข้อมูลรถคันที่ค้นหาขึ้นมา ตรวจสอบว่าเป็นรถคันเดียวกับเอกสารที่ค้นหาหรือไม่ ถ้าใช่ ให้กดแก้ไขตรง ดินสอ ตรวจสอบยอดภาษีรวมกับเงินเพิ่มที่กรมขนส่งเรียกเก็บ ถ้ายอดตรงกันกดเซฟ ยอดภาษีที่รวมกับเงินเพิ่มถ้าไม่ตรง ให้คีย์ข้อมูลยอดภาษีรวมกับเงินเพิ่ม จากเอกสารของกรมขนส่ง หลังจากนั้นให้กดเซฟ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกรายการ หลังจากนั้นให้มาตรวจสอบความถูกต้อง โดยเลือกวันที่ต่อ เลือกสถานะต่อแล้ว เลือกช่วงวันที่ให้เป็นวันปัจจุบัน ตรวจสอบยอดเงิน ดูส่วนต่างและจำนวนคันที่นำไปต่อทั้งหมด ว่าตรงกับเอกสารที่รับมาจากกรมขนส่งหรือไม่ ถ้าไม่ ทำการแก้ไขให้ถูกต้อง เมื่อตรวจสอบว่าทุกอย่างถูกต้องครบสมบูรณ์ สามารถสั่งพิมพ์เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบภายหลังได้ ในขั้นตอนนี้สามารถที่จะคลิกเลือกตามประเภทรถ คลิกเฉพาะมีเล่มหรือไม่มีเล่มได้ เพื่อตรวจนับจำนวนคันที่นำไปต่อ มีเล่มทั้งหมดกี่คัน หรือแต่ละประเภทรถมีจำนวนกี่เล่ม เพิ่มความรวดเร็วในการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร